รู้กันไหมคะทุกคนว่ากลิ่นอับ ความชื้น หรือแม้แต่เชื้อรานี่แหละ ที่ทำให้บ้านเรารู้สึกไม่สดชื่น อยู่ในบ้านแล้วรู้สึกเหนียวตัว นอนหลับก็ไม่สบายตัว วันนี้เรามีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ เครื่องลดความชื้น Bwell รุ่น BDH30A ตัวนี้ช่วยลดความชื้นในห้องได้ดีมาก ต่อมาเรามาดูกันค่ะ ว่าเครื่องนี้มีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ รุ่นนี้เหมาะกับขนาดห้องตั้งแต่ 20-40 ตารางเมตร มีโหมดการทำงานให้เลือกถึง 2 โหมด โหมด Comfort เครื่องจะปรับความชื้นให้เองโดยอัตโนมัติ เหมาะกับคนที่ไม่รู้จะตั้งค่าความชื้นเท่าไหร่ดี ก็สามารถเปิดโหมดนี้ได้เลยค่ะ และถ้าหากต้องการจะเปลี่ยนโหมด ให้กดที่ปุ่ม timer ค้างไว้ 3 วินาที โหมด Dry สามารถปรับค่าความชื้นเองได้ตามความต้องการ ถ้าหากอยู่เมืองไทยอากาศค่อนข้างร้อนชื้น แนะนำให้ใช้โหมดนี้ แล้วตั้งค่าความชื้นประมาณ 50-60%ค่ะ จะควบคุมความชื้นได้แม่นยำกว่า สามารถปรับแรงลมได้ถึง 3 ระดับ High Medium และ Low รุ่นนี้ยังสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Tuya Smart ได้เลย จะตั้งเวลาเปิดปิดล่วงหน้าก็สามารถทำได้ ตัวเครื่องรุ่นนี้ทำงานด้วยระบบคอมเพรสเซอร์ ช่วยลดความชื้นได้มากขึ้น รวดเร็ว และต่อเนื่องกว่าระบบทั่วไปค่ะ สามารถลดความชื้นได้สูงสุดถึง 30 ลิตรต่อวันเลยค่ะ มาพร้อมถังน้ำขนาดใหญ่ 3.4 ลิตร มีระบบแจ้งเตือนเมื่อน้ำเต็มถัง หรือถ้าหากต้องการจะต่อท่อสายยางระบายน้ำทิ้ง ก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งถือว่าสะดวกสุดๆ มาพร้อมเสียงที่เบามากแค่ 42 เดซิเบล ไม่รบกวนเวลาพักผ่อนแน่นอนค่ะ น้ำหนักเพียง 13.3 กิโลกรัม มีล้อเลื่อน เคลื่อนย้ายง่าย ดีไซน์สวย ไม่เกะกะห้องแน่นอนค่ะ เมื่อเราใช้งานตัวเครื่องไปสักระยะหนึ่ง ให้นำไส้กรองออกมาทำความสะอาดนะคะ โดยใช้เครื่องดูดฝุ่น ดูดทำความสะอาด และถ้าหากไส้กรองสกปรกมาก แนะนำให้จุ่มน้ำหลาย ๆ รอบ เพื่อทำความสะอาด จากนั้นตากให้แห้งสนิท ก่อนใส่กลับเข้าไปค่ะ เครื่องลดความชื้น Bwell รุ่น BDH30A ราคาเพียง 15,990 บาท พร้อมรับประกันตัวเครื่อง 1 ปี และประกันตัวคอมเพรสเซอร์ถึง 3 ปี ถ้าหากใครสนใจสินค้านะคะ สามารถไปทดลองและเลือกซื้อสินค้าจริงกันได้ที่ Bwell Flagship Store สาขา CDC ห้างสรรพสินค้า หรือช่องทางออนไลน์ชั้นนำ Bwell Group ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ